รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ แขกรับเชิญของ The IDOL คนบันดาลใจคืนนี้น่าสนใจมาก ๆ นะครับ เธอเป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้สร้างสรรค์นิตยสารผู้หญิงชื่อดัง 3 เล่มที่เรารู้จักกันดี นั่นก็คือ Elle Cleo และก็ Marie Claire นะครับ จากคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการทำหนังสือมาก่อนเลย เธอเติบโตแล้วก็ก้าวขึ้นมาเป็นบรรณาธิการนิตยสารชื่อดังได้อย่างไร The IDOL คนบันดาลใจคืนนี้ เรามาติดตามชีวิตของสิริมน ณ นครกันครับ สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
คือแค่รู้สึกว่าแบบฉันอยากทำอะไรก็จะทำ คือรู้สึกว่าเรารู้จักตัวเราเองดีว่าเราเนี่ยชอบอะไร เรามีความถนัดด้านไหน ตลอดชีวิตเนี่ยอะไรก็ตามที่เลือกทำเนี่ยมาจาก passion ของตัวเอง
สวัสดีครับคุณสิริมนขออนุญาตเรียกคุณน้ำแล้วกันนะฮะ
สวัสดีค่ะ ได้ค่ะพี่
ตำแหน่งล่าสุดของคุณน้ำใน Post International Media คืออะไรครับ
กรรมการผู้จัดการค่ะ ซึ่งจะเป็นสายนิตยสารผู้หญิง
ก็เป็นหนังสือหัวใหญ่ทั้งนั้นก็ได้รับความนิยมมากๆเลย
ค่ะ
ครอบครัวคุณน้ำเป็นไงฮะตั้งแต่เด็กๆเลย
ก็เป็นครอบครัวกลางๆค่ะ อยู่กับคุณแม่แล้วก็น้องสาว
ครับ
เพราะว่าคุณพ่อเสียตอน4 ขวบ 5 ขวบประมาณนี้ค่ะ ก็อยู่กับแม่ เพราะฉะนั้นคือแม่ก็จะเป็นผู้หญิงทำงานนอกบ้านคิดว่าเป็นคนที่ชอบทำงานเนี่ยพื้นฐานมาจากแม่
ฮะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าแม่ไปไหนเนี่ยก็มักจะเอาเราเนี่ยไปด้วย ช่วงปิดเทอมเนี่ยก็จะไปที่ทำงานแม่ แม่ก็จะโยนแบบงานอะไรก็ได้ให้เราไปช่วยทุกคนแผนกต้อนรับแผนกอะไรก็ตาม
ฮะ
แล้วที่ชอบมากคือการเรียงเอกสารพี่เคยไหมคะ
ฮะ
เขาก็จะมีเหมือนแบบมีมาละ8กองเงี้ย
ฮะ
เราก็หยิบ1 2 3 4 6 7 8แม็กตึ๊กวางตึ๊ก
สนุกตรงไหนครับเนี่ย
สนุกพี่มันเหมือนได้ทำงานออฟฟิศไงคะ
น่าสนใจว่าทำงานอยู่ในสายเอเจนซี่ในแผนกโฆษณาประชาสัมพันธ์ถึง 15 ปี และทีนี้อยากทราบว่ามันมีจุดพลิกผันตรงไหนถึงเปลี่ยนสายมาทำงานนิตยสาร
คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กค่ะพี่ว่าอยากเป็นบรรณาธิการบริหารนิตยสาร
อืม อือฮึ
อย่างตอนสมัยที่อยู่ม.5 เนี่ยคือได้มีโอกาสสมัครเป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ของโรงเรียนก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราชอบทำนิตยสารจริงๆ
ครับ อืม
เราชอบที่ได้คิดอะไรใหม่ๆ แต่ว่าตอนที่เรียนเนี่ยอยากเรียนรัฐศาสตร์อยากรู้เรื่องการเมืองแต่รู้สึกว่าจบรัฐศาสตร์มาก็จะไม่ทำงานรัฐศาสตร์
ฮะ
แต่รู้สึกว่าไม่เป็นไรเรามีทักษะบางอย่างที่มันน่าจะโอเคไปได้แต่ว่าฉันอยากรู้เรื่องการเมืองฉันอยากเรียนเรื่องนี้ฉันก็จะไปเรียนเรื่องนี้
อืม ครับ อือฮึ อืมอือฮึ
ก็จะเป็นคนแบบนี้ค่ะ คือมีประสบการณ์จากความชอบเป็นคนที่ใฝ่ฝันแล้วก็แสวงหาประสบการณ์ตลอดพอเรียนมหาวิทยาลัยไปเรียนรัฐศาสตร์ทุกครั้งที่ปิดเทอม
ครับ อะฮะ
ฝึกงานตลอด
อือฮึ
ตั้งแต่ปีหนึ่ง
ขอฝึกเอง
ขอฝึกเองไม่ได้เกี่ยวกับที่เรียนนะคะ
ฮะ
ปีหนึ่งเนี่ยฝึกแผนกบุคคล
ครับ
ลองดูสักนิดหนึ่งซิว่าฉันเรียนรัฐศาสตร์มาเนี่ยเขาก็ไปทำงานบุคคลกันจะชอบไหมเนี่ย ไม่ได้เลยพี่เครียดว่าพอปี2ไปฝึกงานโรงแรม
เออ ครับ
เพราะว่าตอนสมัยนั้นเขาฮิตกันก็อยากจะรู้ว่าเราจะเหมาะไหมอะไรเงี้ยก็ไม่เหมาะไม่ได้
อือฮึ ฮะ
พอปี3เนี่ยก็ไปฝึกของบริษัทเชล
อือฮึ
ก็ไปอยู่แผนก Public Relations
ประชาสัมพันธ์
ใช่ปี4รู้แน่นอนว่าไม่ทำอะไรเกี่ยวกับรัฐศาสตร์แน่นอนแล้วก็พอตอนช่วงปี4เนี่ยค่ะที่มีโอกาสได้ไปฟังสัมมนาซึ่งได้เจอกับคนโฆษณาเก่ง2ท่าน
อือฮึ
ก็คือคุณสุนันทาตุลยทันซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการที่
โอ้โฮ
Ogilvy and Mather สมัยนั้นแล้วก็คุณพานุอิงควัฒน์ซึ่งเป็น
ครับ อือฮึ
Creative Director ของ Leo Burnett ก็รู้สึกว่าโหชอบมากแล้วก็ค้นพบว่าโอเคงานโฆษณานี่แหละน่าจะเหมาะแต่ไม่มีโอกาสฝึกแล้วเพราะเรียนจบ4ปีแล้วก็โอเคก็ไปสมัครงานที่
ครับ
Ogilvy เลย
แต่ไอ้ใจความอยากเป็นบรรณาธิการก็ไม่เคยหายไปไหน
ก็คืออยากเป็นตลอดใช่ค่ะก็จะอ่านหนังสือตลอดเป็นคนอ่านหนังสือนิตยสารตลอดแล้วก็จะเปิดดูตลอดว่าใครเป็นบก.เล่มนี้
อือฮึ นะฮะ ครับ
จะอ่านหน้าบก.ของเขาว่าเขาเขียนว่าอะไร
อือฮึ
อ่านหมดเลยทีมงานชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือจริงๆมันเหมือนอยู่ในใจลึกๆนะคะแต่ว่ามันก็เหมือนเราก็ได้ลืมมันไปบ้างแล้วว่ามันคงยากมากเพราะว่าจริงๆแล้วคือพอเราอยู่วงการโฆษณามานานมาก10
ครับ
กว่าปีชีวิตนี้เราก็คงต้องทำอย่างนี้ตลอดไปแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
วันหนึ่งก็ไปเปิดหนังสือพิมพ์ก็อุ๊ยบริษัทอมรินทร์พรินติ้งเขาประกาศรับสมัครหาบรรณาธิการนิตยสาร
ครับ อือฮึ
ก็รู้สึกแบบใช่เลยอ่ะเฮ้ยมันอยากทำมากอะไรเงี้ย
เพราะมันอยู่ในใจเราอยู่นานแล้ว
มันอยู่ในใจตลอด อ่านคุณสมบัติใช่ไหมคะ
ครับ
ไม่มีเลยสักอย่างที่เขาหาไม่มีประสบการณ์ไม่มีงานเขียนไม่มีอะไรเลยแต่ว่ารู้สึกว่าไม่ได้ละเราต้องเขียนจดหมายไปสมัคร
ฮะ อืม
สัมภาษณ์กับคุณสุภาวดีกรมทัศน์ของค่ายอมรินทร์คือใจเสียมากพี่สุบอกว่าน่าจะเหมาะกับหนังสือหัวนอกมากกว่าหัวไทยคือทุกคนมี
ครับ อืม
turning point อะพี่รู้สึกว่าวันนั้นน่ะถ้าเราไม่พูดประโยคนี้ออกไปแล้วเราก็คงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม